สวัสดีค่ะ พบกับครูพิมพ์ค่ะในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ คลิปนี้เจอกันเป็นคลิปที่ สี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ คลิปนี้คุณครูจะมาเฉลยการบ้านของเราค่ะ ในหนังสือเรียนหน้าที่ สามสิบ ใช่ไหมคะ คุณครูให้เราทำใส่สมุดในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามใช่ไหมคะ เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ บางคนนะคะอาจจะไม่ได้ใช้แม่สูตรคูณตัดหรืออาจจะนอกเหนือจากนี้ก็ได้แต่ขออย่างเดียวค่ะ คำตอบเราเหมือนกันแสดงว่าหนูทำถูกนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยค่ะ สองคูณกับจำนวนเต็มสามเศษสองส่วนห้า วิธีทำลอกโจทย์ลงมาก่อนเลย เท่ากับ เราก็ต้องแปลงจากเศษส่วนจำนวนคละนะคะ ให้เป็นเศษเกินค่ะ โดยเอาตัวส่วนคูณกับจำนวนเต็มบวกกับตัวเศษสามคูณห้าเป็นสิบห้าบวกกับอีกสองเป็นสิบเจ็ดก็เท่ากับสองคูณกับเศษสิบเจ็ดส่วนห้าค่ะ เท่ากับบรรทัดต่อมาค่ะ เอาจำนวนนับคูณกับตัวเศษค่ะ จำนวนนับก็คือสอง ตัวเศษก็คือสิบเจ็ดคูณกันนะคะ ส่วนห้ามีตัวเดียวค่ะ จับคูณกันเลยค่ะ สองคูณสิบเจ็ดเป็นสามสิบสี่นะคะ ห้า มีอะไรไหม ไม่มีก็เขียนลงมาเลย ไม่มีตัวคูณ มีตัวเดียวก็เขียนลงมานะคะ ยังเป็นอะไรคะเนี่ย ยังเป็นเศษเกินอยู่ใช่ไหมคะ พิจารณาค่ะว่ามีอะไรตัดทั้งสามสิบสี่แล้วก็ห้าได้ลงตัวมีไหม ไม่มี ถ้าไม่มียังอยู่ในรูปแบบเศษเกิน เราก็ต้องทำให้เป็นเศษส่วนจำนวนคละให้เรียบร้อยนะคะ เอาตัวเศษเป็นตัวตั้ง หาเอาตัวส่วนมาเป็นตัวหารนะคะ ตอบจำนวนเต็มหกเศษสี่ส่วนห้านะคะ เรามาดูข้อที่สองกันเลยค่ะ จำนวนเต็มสองเศษห้าส่วนหกคูณกับสี่นะคะ วิธีทำลอกโจทย์ลงมาก่อนเลย เท่ากับค่ะ สองคูณหกเป็นสิบสอง บวกกับอีกห้าเป็น สิบเจ็ด ก็เศษสิบเจ็ดส่วนหกคูณกับจำนวนนับก็คือสี่ค่ะ เท่ากับบรรทัดต่อมา เอาจำนวนนับคูณกับตัวเศษ สิบเจ็ดคูณกับสี่นะคะ ข้อนี้คุณครูจะตัดเลยค่ะ ตัดก่อนที่จะไปคูณนะคะ ข้อนี้คุณครูใช้วิธีที่สองในการทำนะคะ ตัดก่อนเพื่อการคูณสะดวกขึ้นนะคะ พิจารณาดูค่ะ มีอะไรตัดทั้ง สิบเจ็ด สี่ แล้วก็หกได้ลงตัว คุณครูจะเอาแม่สองมาตัดค่ะ คุณครูจะตัดคู่ของ หก แล้วก็สี่นะคะ สองอะไรถึงจะได้หกคะ สอง สามเป็นหกใช่ไหมคะ สองอะไรถึงจะได้สี่ สอง สองเป็นสี่ เท่ากับค่ะ สิบเจ็ดคูณสองนะคะ ส่วนสามค่ะ สิบเจ็ดคูณสองเป็นสามสิบสี่ค่ะ ตัวส่วนก็สามเหมือนเดิม ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเขานะคะ พอคูณมาแล้วยังอยู่ในรูปแบบเศษเกินอยู่ เราก็ต้องทำให้เป็นจำนวนค้าให้เรียบร้อยค่ะ คำตอบก็จะอยู่ที่จำนวนเต็มสิบเอ็ดเศษหนึ่งส่วนสามนั่นเองค่ะ เรามาดูข้อที่สามนะคะ ห้าคูณกับจำนวนเต็มห้าเศษหนึ่งส่วนสามวิธีทำลอกโจทย์ลงมาก่อนเลย เท่ากับ ห้า ก็เขียนเหมือนเดิมนะคะว่าห้าเป็นจำนวนนับ แล้วเราค่อยมาเปลี่ยนเศษส่วนจำนวนคละนะคะ ให้เป็นเศษเกิน เอาตัวส่วนคูณกับจำนวนเต็มบวกกับตัวเศษค่ะ สามคูณห้าเป็นสิบห้า บวกกับหนึ่งเป็นสิบหก เศษสิบหกส่วนสามค่ะ เท่ากับ จำนวนนับคูณกับตัวเศษก็คือห้าคูณกับสิบหก ตัวส่วนคือสามเหมือนเดิมนะคะ ข้อนี้มีอะไรตัดได้ไหมพิจารณาดู ตัดไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็ต้องคูณกันก่อน ถ้าคูณแล้วสามารถตัดได้หนูก็ตัด ถ้าไม่สามารถตัดได้ก็ทำเป็นจำนวนคละเลยนะคะ ห้าคูณสิบหกเป็นแปดสิบค่ะ ส่วนสามเหมือนเดิมนะคะ มีอะไรตัดทั้งแปดสิบแล้วก็สามสิบได้ไหมคะ ไม่มี เราก็ต้องทำให้เป็นจำนวนคละเลย เพราะว่ายังอยู่ในรูปแบบเศษเกินอยู่ เอาตัวเศษเป็นตัวตั้ง หารกับตัวส่วน แปดสิบ ตั้ง หารสาม คำตอบค่ะ จำนวนเต็ม ยี่สิบหก เศษสอง ส่วนสามนะคะ เรามาดูการบ้านของเราดีกว่าค่ะ การบ้านนะคะ ในหนังสือเรียนค่ะ หน้าที่ สี่สิบ หน้าเดิมนะคะ ทำใส่สมุดเหมือนเดิม แต่จะให้ทำข้อที่ สี่ ถึงข้อที่ หก นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูจะมาเฉลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ